สวัสดีครับโค้ชพี่ตุ้มนะครับ
สวัสดีค่ะโค้ชพี่กุ้งค่ะ
จากเพจ
ห้าสิบยังฟิตได้
ครับผมวันนี้เราจะมาทำ cardio กันง่ายๆโดยใช้ศิลปะในส่วนของโอเคการชกมวย
ชกชกต่อยต่อยอ่า
นะครับมันจะมีสี่ท่านะครับสี่ท่าก็คือหนึ่งแย็บอันที่สองอัปเปอร์คัตสามฮุกสี่เตะ
เสยเสยคางอ่า
นะครับลองดูท่าเลยสิบครั้งครับผมโอเคเตรียมพร้อมครับสาม
ขวาขวาก่อน
สองหนึ่งโอเคไปหนึ่งสองย้อนที่หนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบพักครับหนึ่งสองสามสี่ห้าเสยขึ้นครับผมไปหนึ่งสอง
เสยคางค่ะคางแตกเลยเนี่ย
สาม สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบพักครับผมหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคปั๊บฮุกครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบพักครับหนึ่งสองสามสี่ห้าทีครับผมไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเค
จะบอกว่าชกชกต่อยต่อยแบบนี้เนี่ยเราก็สามารถเบิร์นหรือเผาผลาญไขมันกันได้
ครับ
เราอาจจะทำ
สิบถึงยี่สิบครั้งในแต่แต่ละท่านะครับพอจบเซตหนึ่งเราอาจจะพักประมาณสักครึ่งครึ่งนาทีหรือหนึ่งนาทีแล้วแต่แล้วมาทำเซตสองต่ออาจจะทำประมาณสามถึงสี่เซตก็ได้
ค่ะ ค่ะตามกำลังของเราได้เลยค่ะขอให้ได้เริ่มค่ะ
ครับผม ครับ
คลิปดีๆอย่างนี้จาก
ขอบคุณครับผม
และโค้ชพี่กุ้งค่ะ
จากเพชร
ห้าสิบยังฟิตได้
บ๊ายบายสวัสดีครับ
Motion.